ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ต้องขอโทษคลิปก่อนหน้านะ พอดีภาพมันไม่ชัดนะ ผมเลยต้องสร้างคลิปใหม่อีกอันหนึ่ง ก็วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็เปิดเผยอาวุธลับที่ชื่อว่ายากะแอโร่นะครับ ซึ่งก็คืออาวุธตัวนี้นะฮะ หลักการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะโกงมากๆเลยนะครับ เดิมทีเนี่ยตัวไฟล์เกมผู้พัฒนา Billflx เนี่ยเขาใส่ตัวโมเดลตัวนี้ลงไป แต่เขาไม่ได้เพิ่มเข้ามาในร้านค้าอาวุธนะทุกคน ซึ่งผมเพิ่งจะค้นพบมาเมื่อไม่นานมานี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ยิงให้ดูนะว่าการทำงานของธนูตัวเนี้ยมันโกงยังไง ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆเรียกว่าระบบธนูจับความร้อนนะทุกคน มันสามารถเลี้ยวเป็นกระสุนติดตามได้ ต่อให้ศัตรูอยู่ในซอกมุมกำแพงที่เรามองไม่เห็น ธนูตัวนี้ก็สามารถคิวศัตรูได้นะ ซึ่งโกงมากๆจำนวนกระสุนเนี่ย ผมตั้งไว้แค่สี่ แต่ว่าถ้าถ้าบางคนอยากจะแบบยิงแบบสะใจเลยนะ สามารถตั้งค่าได้เป็นพันลูกก็ได้นะ ตามแต่คนชอบครับ เข้าไปตั้งค่าที่ในตัวสคริปต์ของ Weapon ตัวยากะนะ เดี๋ยวรายละเอียดไฟล์เดี๋ยวผมจะอธิบายเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการทำงานของอาวุธตัวนี้ก่อน ซึ่งอันนี้เป็นอาวุธลับนะทุกคน ในร้านค้าปืนเนี่ย คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาให้นะ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำตัวหน้าเมนเมนูของยากะแอโร่ตัวนี้ขึ้นมานะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทำการแชร์ไฟล์ .ที จี เอ ตัวของเมนูยากะแอโร่ตัวนี้ให้ ซึ่งรายละเอียดการดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทุกคน อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของอาวุธกันก่อน ก็เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อน อันนี้คือศัตรู เราจะเห็นมองเห็นศัตรูอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะยิงให้ดู แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้เน้นคัดตัวนี้นะ แล้วผมพยายามแก้บั๊ก ซึ่งจะเห็นว่ายิงเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เป็นเงาของรูปรูปลูกธนูนะทุกคน ผมพยายามแก้แล้ว มันก็แก้ไม่ได้ ซึ่งมันเกิดจากตัวไฟล์เกมนะ ซึ่งผมไม่สามารถแก้ได้ แต่ก็แค่นี้ก็แจ๋วแล้ว อ่ะทีเนี้ยเรามองไม่เห็นศัตรูใช่ไหมอีกสองลูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานของยากาแอโร่ตัวนี้นะ ว่ามันจะคิวศัตรูได้ยังไง ทั้งที่เรามองไม่เห็นศัตรู หลักการทำงานของมันก็คือจะเหมือนธนูจับความร้อนนะ เดี๋ยวดูนะครับทุกคน สังเกตไหมว่ามันเป็นกระสุนติดตาม เมื่อมันจับความร้อนของศัตรูได้นะ มันจะได้ไปทำระเบิดใส่ศัตรูทันทีเลยอ่ะอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายละ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดย่อยเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่าจะปลดล็อกมันได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไฟล์ Data ของเกมก่อน อันดับแรกเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวโมเดลก่อนนะ ว่าตัวของผู้พัฒนา Billflx เนี่ย เขาใส่โมเดลตัวยากะเนี่ยเข้ามา ซึ่งก็คือตัวนี้นะทุกคน ทีเนี้ยเรา Billflx เนี่ยเขาไม่ได้เปิดใช้ไฟล์ตัวนี้ให้เรา ซึ่งเราจะต้องทำการไปเปิดใช้ในเมนูนี้นะ ไปที่ Weapon List นะทุกคน แล้วก็ไปที่ตัว Inventory Explosive นะทุกคน อ่า เห็นไหมมันจะขึ้นมาละ ให้เราพิมพ์ Weapon Yaka ลงไปใน Weapon Inventory Explosive แล้วกดตัวบันทึกแผ่นดิสมุมบนขวามือนะ เสร็จแล้ว ให้เราไปที่ตัว จี เอฟ เอ็กซ์ Billflx Weapon ซึ่ง Weapon Yaka ไฟล์ตัวเนี้ย ผู้พัฒนาเกม Billflx เนี่ยเขาไม่ได้ให้มา ซึ่งผมสร้างหน้าเมนูตัวนี้ขึ้นมาใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์นะ ทุกคน ก็พอเราทำการเพิ่มไฟล์ตัวที่ผมให้ดาวน์โหลดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปใส่ข้อ เอ่อ Weapon Yaka ใน Inventory Explosive ปุ๊บเนี่ย เมนูมันก็จะเข้ามาอยู่ในร้านค้านะทุกคน ก็รายละเอียดประมาณนี้ เนี่ยผมก็จะมีไฟล์ตัวนี้ให้ดาวน์โหลดอยู่ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรีวิวการสาธิตอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งว่ามันมันเป็นยังไงนะทุกคน
Roger that.
นี่เห็นไหมศัตรูอยู่หลังกำแพงก็ยังทะลุยิงระเบิดได้นะ โคตรโกงเลย
Double kill. Triple kill.
ก็รายละเอียดคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน เป็นไงบ้างครับสำหรับธนูตัวนี้ ก็ใครสนใจปลดล็อกอาวุธตัวนี้ไปใช้งานได้ ก็ลองดูนะครับว่ามันโกงขนาดไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมฝากกดติดตามเพจช่อง ANT_CSPB ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ